ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ช่องหมอดี๊ด๊าและก็ผมนายสัตวแพทย์จตุเทพอนุชปรีดา เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีเจ้าของน้องแมวเข้ามาปรึกษาหมอเกี่ยวกับเรื่อง การพาน้องแมวเข้าไปทำหมัน แล้วเกิดการเสียชีวิตขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นน้องแมวมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่าเริง กินอาหารได้ตามปกติ แต่หลังจากที่พาไปทำหมันได้ไม่กี่วันปรากฏว่า ตัวน้องแมวนั้นมีอาการเสื่องซึมลง กินอาหารได้น้อย และก็ไม่ยอมขับถ่าย สุดท้ายก็เสียชีวิตในที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จากกรณีนี้นี่เองก็เลยกลายเป็นประเด็นในหัวข้อวันนี้ว่า มีสาเหตุหลักอะไรได้บ้างที่ทำให้สัตว์เลี้ยงนั้นเสียชีวิตหลังจากที่ผ่าตัดทำหมัน เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด และเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง เพียงเพราะการพาน้องแมวแล้วก็น้องหมาไปทำหมันนั่นเองนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะครับ 1. การทำหมันฟรี จริงๆ แล้วหมอไม่ได้มีประเด็นอะไรเกี่ยวกับของฟรีนะครับ ถ้าการทำหมันฟรีนั้นทำอยู่ภายใต้มาตรฐานของคลินิก และก็โรงพยาบาลสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น มีการตรวจสุขภาพก่อนการนัดหมาย มีห้องผ่าตัดซึ่งเป็นห้องปลอดเชื้อหรือห้อง sterile มีการควบคุมมอนิเตอร์ความดันเลือดของสัตว์เลี้ยงขณะผ่าตัด มีการตรวจแผลผ่าตัดจนกระทั่งการตัดไหม แต่การทำหมันฟรีนั้นเกิดจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะลดการเพิ่มจำนวนประชากรของสุนัขและก็น้องแมวที่ไม่มีเจ้าของ ซึ่งมักจะอาศัยพื้นที่ชุมชน ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดโล่งในการผ่าตัด ซึ่งความเสี่ยงนั้นจะเริ่มนับตั้งแต่การวางยาสลบจนกระทั่งการไปพักฟื้นต่อที่บ้านนั่นเองนะครับ แล้วความเสี่ยงมันมีตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวหมอจะมาแยกทีละประเด็นให้ฟังนะครับ 1. ก่อนการผ่าตัด การวางยาสลบนั้นมักจะมีการเตรียมการไว้ก่อน แต่ตัวสัตว์เลี้ยงนั้นจะยังไม่ได้รับการทำหมันโดยทันทีนะครับ ส่วนมากแล้วยาสลบที่ใช้มักจะเป็นออกฤทธิ์แบบระยะยาว หรือเรียกว่า long acting นั่นหมายความว่าสลบวันนี้แต่จะไปฟื้นต่อในวันพรุ่งนี้ ซึ่งฤทธิ์ของยาสลบนั้นมักจะเป็นฤทธิ์ในเรื่องของการกดการหายใจ แล้วก็ทำให้ความดันเลือดต่ำ ในกรณีถ้าสัตว์เลี้ยงนั้นไม่แข็งแรงมากพอ ก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้นะครับ 2. ระหว่างการผ่าตัด มีโอกาสติดเชื้อจากสิ่งแวดล้อมรอบข้าง เพราะทำในพื้นที่เปิดโล่ง และไม่ได้รับการควบคุมความดันที่ดีพอ เนื่องจากไม่ได้ให้น้ำเกลือ แต่จะอาศัยประสบการณ์และก็ความชำนาญของคุณหมอเท่านั้น 3. หลังผ่าตัด มักจะได้รับยาแก้อักเสบเพียงแค่1เข็ม แต่ไม่ได้ให้ยาไปกินต่อ ซึ่งจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อของแผลได้ แต่ในความเป็นจริงนะครับ การดูแลแผลหลังผ่าตัดนั้นเป็นสิ่งจำเป็น สัตว์เลี้ยงควรได้รับยากินเพื่อลดการอักเสบ และควรได้รับการดูแลแผลผ่าตัดจนกระทั่งตัดไหมนั่นเองนะครับ ข้อแนะนำของหมอนะครับ การทำหมันฟรีนั้นถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับใครหลายคนที่มีสัตว์เลี้ยงจำนวนมาก ตรงนี้หมอไม่ปฏิเสธนะครับ แต่แนะนำว่าควรที่จะพาสัตว์เลี้ยงนั้นไปตรวจสุขภาพที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านก่อน เพื่อจะได้รับคำแนะนำก่อนการผ่าตัด และก็การดูแลแผลผ่าตัดจากคุณหมอ ก่อนที่จะพาไปทำหมันฟรี เพื่อช่วยลดโอกาสการป่วย แล้วก็การเสียชีวิตของสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับ 2. การตรวจเลือด มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะข้อมูลจากการตรวจเลือดนั้นหมอจะทราบถึงปริมาณความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดง ปริมาณเม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด การทำงานของตับและก็ไต แล้วในแต่ละค่านั้นมันจะบ่งชี้ถึงอะไรได้บ้าง 1. ความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงหรือค่าฮีมาโทคริต โดยปกตินะครับในสุนัขจะมีค่าฮีมาโทคริตไม่ต่ำกว่า 35% ในน้องแมวจะมีค่าฮีมาโทคริตไม่ต่ำกว่า 30% แต่ถ้าเกิดค่าที่ได้นั้นมีค่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เป็นไปได้สูงว่าสัตว์เลี้ยงนั้นจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะโลหิตจาง ซึ่งนั่นหมายความว่ามีภาวะโรคแฝง ยกตัวอย่างเช่น จะมีการติดเชื้อไวรัส ติดเชื้อพยาธิในเม็ดเลือด หรือจะเป็นภาวะไตวายเรื้อรัง ดังนั้นคุณหมอเองจำเป็นจะต้องหาสาเหตุของโรค แล้วก็ทำการรักษาก่อน เพราะถ้าเสี่ยงที่จะผ่าตัดเข้าไป ก็อาจจะหมายถึงความดันโลหิตต่ำ เกิดภาวะออกซิเจนในเลือดตก สัตว์เลี้ยงก็สามารถเกิดภาวะช็อกและก็เสียชีวิตได้นั่นเองนะครับ 2. ปริมาณเม็ดเลือดขาวหรือ WBC โดยปกติแล้วเม็ดเลือดขาวในสุนัขนั้นจะอยู่ระหว่าง 6,000 ถึง 17,000 เซลล์ ในน้องแมวเม็ดเลือดขาวจะอยู่ระหว่าง 5,500 ถึง 19,000 เซลล์ ในกรณีถ้าเม็ดเลือดขาวนั้นต่ำกว่าเกณฑ์ ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั้นมีการติดเชื้อไวรัส พยาธิในเม็ดเลือด หรือจะเป็นภาวะภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำ แต่ถ้าในกรณีเม็ดเลือดขาวนั้นสูงกว่าเกณฑ์ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั้นมีการติดเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องหาสาเหตุ แล้วก็ทำการรักษาก่อนที่จะทำการผ่าตัดทำหมันนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นก็จะมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเสียชีวิต หรือป่วยหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนั่นเองนะครับ 3. ปริมาณเกล็ดเลือดหรือเพลทเลตในสุนัขนั้นค่าปกติของเกล็ดเลือดไม่ควรต่ำกว่า 200,000 เซลล์ สำหรับน้องแมวไม่ควรต่ำกว่า 300,000 เซลล์ ลักษณะของเกล็ดเลือดต่ำนั้นส่วนมากแล้วมักจะเกิดจากการติดเชื้อพยาธิในเม็ดเลือด การติดเชื้อไวรัส หรือจะเป็นเรื่องของคุณภาพเกล็ดเลือดที่ไม่ดีพอ แต่ถ้าผ่าตัดในขณะที่เกล็ดเลือดต่ำย่อมมีโอกาสสูงที่จะเสียเลือดเยอะ เกิดภาวะโลหิตจาง แล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ หรือสัตว์เลี้ยงอาจจะป่วยได้หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว 4. ค่าตับหรือ SGPT โดยปกติแล้วในสุนัขนั้นไม่ควรเกิน 110 ในน้องแมวไม่ควรเกิน 97 แต่ถ้าในกรณีที่ค่าตับนั้นสูงขึ้นเล็กน้อย ก็อาจจะไม่ได้มีผลมากนักนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณหมอ แต่ถ้าสมมุติว่าค่าตับนั้นสูงเกินกว่าเกณฑ์ถึงระดับ 200 ขึ้นไป คุณหมอเองเขาก็จะแนะนำให้บำรุงตับก่อน แล้วก็นัดมาตรวจเลือดอีกทีในภายหลัง 5. ค่าไตหรือค่าครีเอตินินสำหรับสุนัขนะครับค่าปกติแล้วจะไม่ควรเกิน 1.7 ค่าของเสียหรือค่า BUN ในสุนัขจะไม่ควรเกิน 28 ในส่วนของน้องแมวนะครับค่าไตจะไม่ควรเกิน 2.2 ค่าของเสียไม่ควรเกิน 34 แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณหมอตรวจพบโรคไตวายแทรกซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องคุณหมอเองจำเป็นจะต้องทำการรักษาโรคไตให้หายเสียก่อนแล้วค่อยนัดมาตรวจเลือดในภายหลังนะครับตับและไตนั้นเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่มีหน้าที่ในการกำจัดของเสียอย่างเช่นยาสลบในช่วงระหว่างผ่าตัด และตับนั่นเองก็จะเป็นแหล่งพลังงานสำรองที่สำคัญหลังจากที่มีการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าในกรณีที่สัตว์เลี้ยงนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตับและก็ไตย่อมหมายถึงการฟื้นตัวที่ช้าหรืออาจจะมีโอกาสป่วยและก็มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้นะครับ ข้อแนะนำของหมอคลินิกและโรงพยาบาลสัตว์ที่มีมาตรฐานควรจะต้องมีการเจาะตรวจเลือดก่อนผ่าตัดทุกครั้งแต่ในบางกรณีที่ค่าผ่าตัดทำหมันนั้นมีราคาที่ถูกกว่าที่ควรจะเป็นก็เป็นไปได้นะครับว่าที่นั่นจะไม่มีการเจาะตรวจเลือดแต่อย่างใด ดังนั้นตัวเจ้าของเองก็สามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกที่จะให้คุณหมอทำการเจาะตรวจเลือดก่อนผ่าตัดหรือเลือกคลินิกหรือโรงพยาบาลที่มีการเจาะตรวจเลือดก็จะดีที่สุดนะครับเพราะตัวสัตว์เลี้ยงเท่านั้นที่จะเป็นผู้แบกรับความเสี่ยงไม่ใช่ตัวเจ้าของหรือคุณหมอนะครับ 3. การทำวัคซีนในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับตัวหมอเองได้เจอน้องแมวที่ป่วยหรือเสียชีวิตหลังจากที่ผ่านการทำหมันมาแล้วซึ่งเมื่อซักประวัติเพิ่มเติมปรากฏว่าน้องแมวเหล่านั้นไม่เคยกระตุ้นวัคซีนมาก่อนและโรคที่น้องแมวป่วยก็จะเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสซึ่งจำเป็นจะต้องอาศัยวัคซีนในการป้องกันทั้งสิ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นโรคหวัดแมวหัดแมวเยื่อบุช่องท้องอักเสบ โดยเมื่อทำการผ่าตัดทำหมันเสร็จเรียบร้อยแล้วภูมิต้านทานร่างกายน้องแมวก็จะเริ่มอ่อนแอลงก็จะมีผลทำให้เชื้อไวรัสนั้นฉกฉวยโอกาสในการเข้ามาโจมตีร่างกายได้ง่ายซึ่งก็จะมีผลในเรื่องของการฟื้นตัวหลังจากผ่าตัดทำหมัน เดี๋ยวหมอขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นถ้ามีแมวทั้งหมด10ตัวที่ไม่เคยทำวัคซีนมาก่อนเข้ารับการผ่าตัดทำหมันก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับที่จะมีโอกาสป่วยซึ่งคิดเป็นสัดส่วน 30% แล้วใน3ตัวที่ว่านี้ก็จะมี1ตัวนะครับที่เสียชีวิตซึ่งจะคิดเป็นร้อยละ 10% ซึ่งสัดส่วนตรงนี้ก็ถือว่าไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ ข้อแนะนำของหมอโดยเฉลี่ยนะครับทั้งสุนัขและก็แมวเพศเมียสามารถเริ่มต้นทำหมันได้ตั้งแต่อายุ6เดือนเป็นต้นไปในเพศผู้สามารถเริ่มต้นทำหมันได้ตั้งแต่อายุ1ปีหรือจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละสายพันธุ์ในส่วนของการเริ่มต้นทำวัคซีนทั้งสุนัขและก็แมวสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่อายุ1เดือนครึ่งถึง2เดือนตรงจุดนี้นี่เองก็จะพบว่าเราสามารถที่จะมีเวลากระตุ้นวัคซีนให้กับสุนัขและก็แมวอย่างน้อยถึง4เดือนเลยนะครับก็หมอแนะนำว่าควรที่จะต้องทำวัคซีนให้ครบก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดทำหมันเพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการป่วยหลังผ่าตัดได้นะครับ 4. โรคหัวใจ ในสุนัขนั้นโรคหัวใจมักจะเกิดตอนที่อายุมากและมีสายพันธุ์ที่โน้มนำทำให้เกิดโรคนี้ได้ง่ายได้แก่พันธุ์ชิสุพันธุ์พุดเดิ้ลชิวาวาและพันธุ์ปอมและจะแสดงอาการให้เห็นอย่างเด่นชัดซึ่งจะแตกต่างจากในน้องแมวที่โรคหัวใจนั้นมักเกิดขึ้นได้ทุกช่วงอายุมีปัจจัยเรื่องของความเครียดเป็นตัวโน้มนำซึ่งหมอเองได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจในน้องแมวสามารถเข้าไปชมได้นะครับที่สำคัญในน้องแมวนั้นมักจะไม่แสดงอาการให้เห็นอย่างเด่นชัดจึงทำให้มีน้องแมวบางตัวมีโอกาสที่จะเสียชีวิตในช่วงระหว่างผ่าตัดได้นั่นเองนะครับข้อแนะนำของหมอในส่วนของสุนัขนั้นเราสามารถที่จะตรวจเช็คความผิดปกติของโรคหัวใจเบื้องต้นได้จากการใช้หูฟังแต่ในส่วนของน้องแมวนั้นสามารถตรวจเช็คความผิดปกติได้จากการตรวจเลือดเบื้องต้นซึ่งสามารถที่จะตรวจได้จากค่า Snap Feline Pro BNP ถึงแม้ราคาจะค่อนข้างสูงไปบ้างแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการตรวจสุขภาพเพื่อลดโอกาสในการสูญเสียนะครับ 5. โรคทางเดินหายใจ สำหรับแมวและก็สุนัขบางสายพันธุ์นะครับจะมีข้อจำกัดทางด้านกายวิภาคยกตัวอย่างเช่นพันธุ์หน้าสั้นในสุนัขอย่างชิสุเฟรนช์บูลด็อกบูลด็อกปักบ็อกเซอร์ชิวาวาหรือในแมวนะครับที่เป็นพันธุ์หน้าสั้นหรือหน้าบี้อย่างเปอร์เซีย Exotic Shorthair สายพันธุ์ที่หมอได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นนะครับจะมีลักษณะเด่นก็คือจะเป็นลักษณะของหน้าสั้นจมูกตีบแคบดั้งหักซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการหายใจทำให้เกิดภาวะหายใจถี่หรือในบางตัวนะครับก็จะมีภาวะภูมิแพ้ร่วมด้วยอย่างเช่นมีอาการไอน้ำมูกไหลจามซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะมีผลในเรื่องของการวางยาทำหมันได้ข้อแนะนำของหมอควรทำการวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆโดยเฉพาะหมอจะเน้นเรื่องของการตรวจร่างกายเป็นหลักมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆอย่างเช่นการตรวจหาความผิดปกติของโรคหัวใจทางเดินหายใจด้วยการเอ็กซเรย์การตรวจ EKG เพื่อประเมินก่อนการผ่าตัดและที่สำคัญนะครับสายพันธุ์นี้หมอแนะนำให้ใช้เครื่องดมยาสลบซึ่งจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าโดยเฉพาะเพื่อป้องกันการเกิดการหายใจติดขัดในช่วงระหว่างการผ่าตัดได้ 6. ความอ้วนจัดว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการวางยาทำหมันเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าความอ้วนนั้นจะมีสาเหตุมาจากสายพันธุ์หรือจากการเจริญอาหารก็ตามซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่หมอจำเป็นจะต้องมอนิเตอร์ตั้งแต่การวางยาสลบจนกระทั่งการฟื้นตื่นด้วยเหตุผลหลักๆ3ประการดังนี้นะครับ 1. ไขมันในร่างกายจะเป็นตัวอมยาสลบได้เป็นอย่างดีสัตว์อ้วนมักจะใช้เวลาในการสลบช้าแต่หลับนานนะครับจึงเป็นปัญหาหนึ่งในการจัดการยาสลบในร่างกายหลังจากผ่าตัดทำหมันเสร็จถ้าเทียบกับสัตว์ปกติที่มีค่า body condition score มาตรฐานแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องค่า body condition score ก็ให้เข้าไปดูคลิปเกี่ยวกับเรื่อง7โรคร้ายที่ทำลายแมวอ้วนได้นะครับ 2. ความอ้วนจะมีผลในเรื่องของการหายใจทำให้การขยายตัวของปอดนั้นทำได้ไม่ดีจึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับในเรื่องของการขับยาสลบออกจากร่างกายซึ่งจะทำได้ช้า 3. ในระหว่างที่ทำการสลบนั้น ด้วยความที่ว่าสัตว์อ้วนนั้นจะมีคอที่หนาและก็สั้นประกอบด้วยโคนลิ้นที่ใหญ่ จึงมีโอกาสที่โคนลิ้นนั้นจะไปอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนต้นได้ จึงมีความเสี่ยงต่อการหยุดการหายใจชั่วคราวในขณะผ่าตัด ข้อแนะนำของหมอ นอกเหนือจากการตรวจสุขภาพแล้ว สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การวางแผนการควบคุมน้ำหนักตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยง และตัวหมอนั้นจะสามารถที่จะควบคุมการใช้ยาสลบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้แล้ว จริงๆ แล้วหมอก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ยาเร่งให้ฟื้นตื่นภายใน 5 นาที ก็จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงต่อการวางยาสลบได้เช่นกัน และนี่ก็เป็นสิ่งที่หมอได้ guideline ไว้ให้คร่าวๆนะครับ เพื่อจะได้ประเมินความเสี่ยงให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเอง จะได้เอาไว้วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แต่ถ้าถามหมอว่าข้อไหนสำคัญที่สุด หมอขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าการเจาะตรวจเลือดนั้นสำคัญ เพราะจะทำให้หมอนั้นได้รู้ถึงสุขภาพพื้นฐานของสัตว์เลี้ยง และจะได้ประเมินว่าสมควรที่จะวางยาผ่าตัดหรือไม่ การวางยาผ่าตัดทำหมันไม่ใช่เคสเร่งด่วนแต่อย่างใดนะครับผิดกับเคสบางเคสนะครับที่หมอรู้ว่าเสี่ยงแต่จำเป็นก็ต้องทำยกตัวอย่างเช่น เคสผ่าตัดมดลูกอักเสบ เคสผ่าคลอด ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงสูงถึง 50% เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหมอดี๊ด๊านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย